สวัสดีค่ะ bunny อายค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Just Fitness นะคะ Just Fitness เป็นฟิตเนสที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถมาเล่นกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เดี๋ยววันนี้ก็ กำลังจะไปออกกำลังกาย fit fit firm firm นะคะ โอเคตามกันมาเลย เปิดเปิดประตูแป๊บ ขอบคุณค่ะ โอ้โห พอมาถึงข้างในนะคะ บรรยากาศ นี่เข้ามาถึงข้างในแล้ว โอ้โห
จะ live ไหมเนี่ยจะ live
นี่ดูเซ มี bunny ปานินนะคะ กับ bunny พลอยฝนกำลังขมักเขม้นในการวิ่งกันอยู่ สู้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 เร็วเร็ว โอเค